22 ปีที่ไม่สูญเปล่า อย่างน้อยเราก็เคยรักกัน 22 ปีที่เธอเคยมีฉัน ในวันนั้น ฉันยังจำได้ดี มาค่ะ หาแนวมากินนำกัน ปลาปิ้งปลาอีกแล้ว ปิ้งปลาค่อค่ะ ปลาค่อแดดเดียว ปลาช่อน เฮียเสกจะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้หรือเปล่าน้อ บรรยากาศบ้านๆ กินปิ้งปลา เฮียเสกเคยมานอร์เวย์อยู่เด้อค่ะ เพิ่นมาสตาวังเนีย ตอนนั้นมา โอ้ มาเบอร์เกน โอ้ มาหลายที่ เฮียเสกมาหลายที่นะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นนานแล้วค่ะ บ่ได้เข้าไปเบิ่งเพจเพิ่น บ่เห็นโชว์แสดงขึ้นมาเลยค่ะ คือบ่ได้ติดตามเนาะ แต่ปกติถ้าเข้าไปฟังเพลงเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะ ไม่ได้เห็นลีอองนานแล้ว ชาก้านะคะ เป็นเห็ดชาก้าที่ปาถากมาจากต้น <laughs> เบิร์ช นี่มาต้มใส่ใบเตย หอม อันนี้เป็นฮอยหม้อไหมคะ หม้อข้าวต้ม ปาเอาวางไว้นี่แป๊บหนึ่ง เป็นหลุมลงไปเลย อ่ะ ลืมปิ้งปลา เธอเคยเป็นคนที่ฉันรักที่สุด หยุดหัวใจเอาไว้ที่เธอ เคยปันใจให้ใครต่อใคร แต่ก็ยังกลับมาเสมอเพราะรักเธอ ได้ยินไหม เธอเคยเป็นที่หนึ่ง แม่นบ่คะ เพลงเพิ่น ปาเป็นคนที่จำเนื้อร้องได้ แย่มาก ต้องมีโพยค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนเป็นแฟนพี่เสก <laughs> วัยปานะคะ แต่เพลงพี่เขานี่ เพลงเฮียเขานี่ค่อนข้างจะคลาสสิกนะ ออกมาเพลงใดก็ดังค่ะ <laughs> อ๋อ มีคนทักมาว่า ปิ้งปลา ปิ้งปลาข่อ สีสวยน่ากิน วันนี้ไหม้เลย เดี๋ยวมากินกันนะคะ นี่ได้ที่แล้ว ข้าวก็เอาอุ่นอีกแล้ว นี่ มันเย็นเร็วนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็น แต่วันนี้อุ่นแล้วนะ มีแดด ฟ้ามีแดด แดดสอดต้นไม้ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ปาตื่นตี 5 สดชื่นเลย ตอนนี้อากาศอยู่ที่ -1 นะคะ มันยังเช้าอยู่ แต่ว่ามันก็จะเริ่มอุ่นขึ้น อุ่นขึ้นนะ หมวกปาเป็น Morning Rock เป็นเสื้อคลุมที่ใส่เวลาเราอยู่ที่บ้านนะ มันจะเป็นชุดยาว คล้ายๆเสื้อคลุมอาบน้ำ เสื้อหรือว่าเขาเรียกอะไร ตามโรงแรมนะ แต่ว่าเราใส่ในบ้านมันให้ความอุ่น เพราะว่าที่นี่มันเป็นเนาะ อากาศเย็นๆ หนาวๆ ข้างในบ้านถ้าใส่อุ่นๆ แล้วมันก็จะ ร่างกายก็จะอุ่นนะคะ ปาได้ ไข่ โอ้ย น้ำปลาไปที่ใส่ เพราะว่าขวดน้ำปลาอยู่ข้างนอก ใส่แต่มะนาวแล้วก็พริกหอมแดง มาจากในบ้านนะ มาค่ะ หาแนวมากินนำกัน เพลงนี้นะคะ ฟังแล้วก็แบบว่า โอ้ย เพิ่น ตอนนี้เจ้าของเพลงก็กลับมาอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ กับแฟน กับภรรยาเพิ่น เป็นคือเพลงเลยค่ะ เพิ่นก็แต่งเพลงเอง เพิ่นก็เก่งเนาะ แล้วเพลงก็มาจากความรู้สึก คนเขาแบบว่า อินกับชีวิตนะคะเนาะ อินกับทุกสถานการณ์นะ ขอพูดถึงนะ ศิลปินที่แบบว่าเก่ง ในการแต่งเพลง อาหารของปามีไม่เยอะเลยนะคะวันนี้ แล้วก็ โอ้ย ท้องหน่อยๆ กินยังไรนะคะ ไม่มีผักมาเลยสักอัน นี่ โอ้ย รีบกิน รีบกินเนาะ เดี๋ยวมันจะเย็นเนาะ หอมใบเตยเลยนะ ให้อากาศเย็นเป่ากันค่ะ เราไม่ต้องเป่าเอง กินปลาค่อก่อนมันสิเย็นกันค่ะ มาเลยค่ะ หาแนวมากินนำกัน บ่แม่นเล่นในตะปาเด้อเนี่ย บ่แม่นเล่นของเฮียนน้อยเด้อเนี่ย กินอีหลีเด้อเนี่ย กินจริง เอาให้มันอุ่น แซ่บคือเก่า รสชาติเดียวกับวันก่อนที่กินเลยนะ ต้องมีคนตื่นนะคะ เสียงนกหรือเสียงลมเนี่ย ยังร้อนอยู่ มะเขือ มะเขือขาวดอง น้ำลายฟอง ยังฮ้อนอยู่ค่ะ ยำไข่ต้ม อาหารปานกินอยู่บ้านเฮานะคะ บรรยากาศอาหารมันสร้างได้ <laughs> มื้อนี้คลิปสั้นๆ นะคะ จัก 5 นาที คูณ 3 นะคะนะ ข้าวกับพริกแล้ว ยำพริกใส่หัวหอม ใส่ไข่ สามตัวพัน ปลาค่อนี่ค่ะ แผ่ท้อง ทำแดดเดียว สามตัว 1,000 บาท ไปซื้อมาแต่โดนแล้วค่ะ ไปใส่ตู้แข็งไว้ นานๆ ซื้อกินที เฮ้ย ฮ้อน ฮ้อนค่ะ ถ้ามีคนเดินมาข้างๆ บ้านเนี่ย เห็นหัวนะคะ ก็อาจจะสายตาแวบเข้ามาเห็น ลางเทื่อเขาก็สิบ่ได้ตั้งใจแบบเหลียวเข้ามาดอกค่ะ แต่ว่าเขาเห็นอีหยังแบบขยับเขยื้อนเลย แบบมันเป็นจุดที่แบบว่า อะไรประมาณเนี้ย สายตาแวบเข้ามา แต่กล้องไม่เห็นหรอก ไม่เห็นเขาหรอก สิมีคนตื่นไปค่ะ วัน 7 โมงครึ่งมาตอนนี้ แดดมาเร็ว เริ่มแจ้งเร็วแล้วค่ะ เริ่มสว่างเร็วขึ้นแล้วก็ เอ้า มืดจักโมงนะบัดเนี่ย ช่วงนี้มืดจักโมงอะ ประมาณ 6 โมงมืดค่ะ ฤดูหนาวๆ นี่ 4 โมงเย็นมืดแล้ว เอาน้ำปลากับน้ำบักนาวขอนอยู่ก้นกันค่ะ ให้สองโป่งค่ะ เสียงเครื่องบิน ที่ตนคนกลับบ้านบ่ได้ค่ะ หนึ่งในนั้นมีตัวเอง กลับบ้านไปก็กักโตนะ เวลาที่เราจะใช้อยู่กับครอบครัวมันก็ลดลงเนาะ มองไม่เห็นเครื่องบินเลย ความรู้สึกแบบว่าหมาเห่าเครื่องบินมาเลย <laughs> คนที่เดินทางก็ขอให้ได้แบบห้องดีๆนะคะเนาะ แรกๆนะเห็นห้องแบบ โอ้ย ดี ดีว่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นไงบ้าง รู้อยู่นั่นแหละนะ <laughs> เห็นเขาแชร์มาอยู่ ฝรั่งเนเธอร์แลนด์ ไปกักตัวเรียบร้อยแล้ว ออกไปก็ไปเยี่ยมญาติ เดินทางไปนั่นไปนี่ ไปเยี่ยมครอบครัว สุดท้ายจะกลับมาที่ประเทศตัวเอง ไปติดซะงั้น ก็ติดแล้วเนาะค่ะ เชื้อโรคมันอยู่ในโลกเขา มันบ่ได้ไปไส พื้นที่ที่บอกว่าปลอดโควิด มันไม่ปลอดแล้วค่ะ เชื้อโรคมันไปเร็วจะตาย มันไปกับอากาศ มันไปกับคนนะคะเนาะ คนบ่ได้อยู่กับที่นะ คนเดินทางไปนั่นไปนี่ สิ่งที่เราทำได้ กินวิตามินซี <laughs> วิตามินดี อิหยังเปรี้ยวๆ ส้มๆ เนี่ย บักขามป้อม ตะลิงปิง บักยม เชอร์รี่ เชอร์รี่บ้านเฮานะ ส้มส้ม บ้านปามีต้นหนึ่ง ยังบ่วายดอกมั้ง ยังบ่ หมายถึงยังบ่ตายอะ มันปลูก เป็นพืชที่ทนอยู่ เดี๋ยวจะเพาะมันไว้อีกอยู่ค่ะ ไม่ค่อยกินจะมีไว้ก็ดี หยิบกินเพราะได้วิตามินซีนะคะ น้ำปลาเอาไว้ข้างนอก มันบ่แข็งเลยค่ะ ความเค็มมันไม่แข็งนะ ก้างมันกินได้เหรอ ปิ้งก้างค่ะ ปิ้งก้าง ปิ้งให้มันกรอบ ไข่หน่วยเดียวนะคะ พอดีแล้ว พอดีแล้ว ปลาร้าก็นะคะ มันสิยาวค่ะ ขอบคุณที่นั่งกินข้าวด้วยกันนะคะ ในทุกๆ คลิป คุณมินบอกว่า พาออกไปเที่ยวไปเบิ่งแถวนี้ แถวเมืองที่อยู่นะคะ เดี๋ยวเด้อให้โรคระบาดไปก่อน ปาย้านไปติดไทม์ไลน์ เดี๋ยวไปติดไทม์ไลน์คนเดี๋ยวจะยุ่งเลย ได้ไปตรวจ เพราะว่าปาก็อดไปเหมือนกัน <laughs> ใช้ชีวิตก็ไม่ปกติเหมือนกัน อดไปข้างนอก ปกติก็อยากไปชิลอยู่ค่ะ แต่มันก็บ่น่าชิลคือบ้านเฮาหรอก คันอยู่เมืองไทยอั่น อยากไปนั่นอยากไปนี่ แต่อยู่นี่มันบ่ค่อยอยากไปปานใด อยู่เมืองไทยร้านกาแฟน่านั่ง เค้กก็น่ากิน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บายค่ะ